สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมชื่อลูกหมูครับ ผมเป็นลูกหมูตัวขาวๆมีตาสองสีครับท่านผู้ชมครับ
เป็นห่วงกล้องจะไปล้างถัง เป็นห่วงกล้อง
เดี๋ยวผมจะเล่นบอลให้ดูนะครับ
เป็นห่วงกล้อง
ผมมีลูกบอลขนครับ
กล้องซ่อนไว้ เออ
ลูกบอลขนของผมเองครับมันติดอยู่ในนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับมันติดอยู่ในลูกบอลใหญ่ครับ
อ๋อ
ผมจะเอามันออกได้ยังไงครับ
เห็นไหมว่าลูกบอล
คอยดูนะครับผมจะเขี่ยครับเขี่ยเขี่ยครับ
ของเขามันอยู่ในนี้ <laughs> ดูที่จะมีปัญญาไหม
เขี่ย เอาจมูกดุนดุนครับท่านผู้ชมครับ
<laughs> ลูกบอลมันเข้าไปอยู่ในแง่ง
ดุนดุนดุนเอาเขี่ยเขี่ยเอาหลุดออกมาแล้วครับ
<laughs> เออ เขี่ยอะไรเขี่ยออก
โอ้ดีใจจังเลยเฮ้อเฮ้อเฮ้อผมเอาออกได้แล้วครับว้า
เล่นแบบ น่ารัก
<laughs> ผมเอามันออกได้แล้วครับ เอาโยอย่ามาเดินบังกล้องฉันท่านผู้ชมกำลังชมอยู่ นี่เดี๋ยวผมก็จะจับลูกบอลนะครับ ผมจะเล็งท่าก็จับได้แล้วครับโอ้ย <laughs> ท่าผมสวยไหมครับ ท่าผมสวยไหมครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ไอ้นี่แน่เตะซ้ายเตะขวาครับเตะซ้ายมโนผมเยอะครับนี่เอามันแอบไว้ตรงนี้ครับแม่ทำอะไร
ล้าง ต้องรอขึ้นมา
แม่เปิดเอาทาโร่ให้ผมหรือเปล่าครับแม่ครับ
พอเปิดตู้เย็นแล้ว
ผมอยากได้ทาโร่ครับแม่
ไม่มีทาโร่ไม่ได้ซื้อ
หนูก็อยากได้ทาโร่ค่ะแม่ค่ะ
วันอาทิตย์ฝนตกหนักออกไปไม่ได้
อ้าวแม่
ต้องการทาโร่
ทำไมแม่ปิดซะแล้ว
ต้องการทาโร่ตู้เย็น
ผมไม่ได้อะไรเลย หนูก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ ผมก็ไม่ได้เหมือนกันยูก็อยากได้ทาโร่ครับแม่ครับ ทำยังไงกันดีล่ะฮะน้องนัทอ้าวน้องนัทเธอเกากีตาร์อีกแล้ว ค่ะหนูคันค่ะ คันอีกหน่อยนะคะเกาค่ะเกากีตาร์โชว์เลยค่ะ แม่ขาทำไมแม่ไม่เอาทาโร่ให้พวกเรา แม่
โอ้ยมันโดนแดด
มาเอาทาโร่เดี๋ยวนี้เลยหนูอยากกินทาโร่ เอาปลาเป็นตัวก็ได้ ขนมหนูอยากได้ขนมค่ะแม่ขา ขนมอยู่ไหนคะ
เราจะซื้ออะไรดี
แม่มาเอาขนมให้หนูหน่อยสิคะแม่ขา ใช่แล้ว แม่มาเอาขนมทาโร่ให้ลูกหมูเดี๋ยวนี้นะครับแม่ครับ
ไม่รู้เรื่องยาว
ผมอยากได้ทาโร่ครับแม่ครับ
งงอะไรกันเนี่ยอ๋อเฝ้าตู้เย็น
หนูก็อยากได้เหมือนกันค่ะแม่ขา แม่
ไหนดูสิ
แม่ไปไหนอีกแล้วเอ้า หนูไม่อยากได้หนู หนูอยากได้ทัลโล่อยากได้ปลา
เฝ้าตู้เย็น มาลอยหน้าลอยตาอยู่ที่หน้าตู้เย็นเพื่อ
ไม่เอาหนูค่ะแม่ขา
หือ
ไม่เอาหนูอยากได้ปลา
เพื่อ
ปลาขนมอยู่ในตู้เย็นค่ะแม่ ไม่อยากได้หนู ผมก็ไม่อยากได้ครับแม่ครับ
ไม่ได้
ลูกหมูไม่ชอบเลยครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ลูกหมูไม่ชอบ
นิ้วของฉันก็สั้นเหลือเกิน
ยุก็ไม่ชอบครับแม่ครับเดี๋ยวยุจะเอามันไปซ่อน เดี๋ยว ลูกหมูมันเล่นคนเดียวเดี๋ยวยุ
พูดถึงแล้วมันก็ไม่ได้โดนแดด
ตั้งท่าก่อน ยุจะเอามันไปซ่อนคอยดูนะ
ทำไมมันถึงเป็นตะไคร่น้ำได้แถมน้ำ
เดี๋ยวยุจะเอามันไปซ่อน น้องนัทเขี่ยอะไร ไม่ได้การ
หรือว่าแสงจาก
เดี๋ยวลูก ยุจะเอามันไปซ่อนเดี๋ยวนี้แหละ
หลอดนีออน
เดี๋ยวก่อนนะ
น่าจะเป็นไปได้
ตั้งท่าก่อนยุ ยุจะเอามันไปซ่อนเอง ยุจะเอามันไปซ่อนไปดูนะทุกคนเดี๋ยวยุเขี่ยก่อน นี่เขี่ยก่อน เดี๋ยวยุจะเอามันไปซ่อนนะทุกคน
ถัง
เอาแม่บังกล้อง
น้ำ
เดี๋ยวยุจะเอามันไปซ่อนเขี่ยก่อนดูสิมันจะกัดเราไหม นี่ยุจะเอามันไปซ่อนทุกคน
ได้
ทุกคนตามมาทุกคนตามมายุจะเอามันไปซ่อนเอามันมากบเลย
ชอบไปแล้ว ชอบไปแล้วคาบหนูไปแล้ว คาบหนูไปแล้ว
เอาหิมะใส่มันเลย เฮ้อทุกคนเห็นไหมยุทำได้แล้วยุเอามันมาซ่อน
หนูไปแล้ว เนี่ยไอตัวที่แบบว่าชอบเอาของไปแอบนี่แหละไอยูนี่แหละชอบเอาของไปแอบ
อายุ แก เอามันมาซ่อนอีกแล้วฉันจะเล่นมันแกเอามันมาซ่อนเอามาเก็บคนเดียวเลยฉันเบื่อแกแล้วอายุ
ถ้าเขาเห็นว่าตัวไหนเล่นเล่นสิ่งนั้นดีๆอะไรเงี้ยเขาจะเอาไปแอบ
หนูก็ไม่ชอบเลยตัวหนูเนี่ย
บางทีก็ไปโยนใส่น้ำ
ยุ กบมันเลยเอาหิมะกบมันเลย กบไปเลยหิมะ
ดาวร้าย